ผมเองก็จำไม่ได้แล้วครับว่านั่งรถไฟเที่ยวเนี่ยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แต่ผมก็ไม่เคยลืมการท่องเที่ยวโดยรถไฟนะครับ วันนี้ตั้งใจจะมาที่อยุธยาเพื่อจะมาแต่งชุดไทยกับเขาบ้าง ผมเนี่ยไม่เคยใส่ชุดไทยเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ
ไอ้เจิด
ขอรับนายหญิง
เจ้ารู้หรือไม่บัดนี้เพลาใดแล้ว
เพลาใดครับเพคะ
ก็ข้าจะรู้เหรอข้ารู้ข้าจะถามเจ้าเหรอไอ้เจ้านี่นี่
บัดนี้เพลาบ่ายโมง32 นาทีข้าพเจ้าใช้ Apple Watch ในการดูเวลาเพคะ จะไปไหนท่าน
ใส่ชุดไทยครั้งแรกก็เป็นชุดทาสซะแล้ว ก็ต้องยอมเขาล่ะครับ
ลำบากเขาไหมเนี่ย
ข้าวเหนียวหมูทอด
ไก่ทอด
ไก่ทอดดิไก่ทอดหาดใหญ่
ไม่ได้กินแล้ว แล้วก็ตกรถด้วย
มาบางซื่อ มาบางซื่อมันต้อง
อันนี้เขาเรียกว่าสิ่งของเช็คอินของพี่กรณ์
พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้
ก็แน่นอนละครับ ถ้าจะไปเที่ยวอยุธยาเนี่ยก็ต้องมาที่นี่นะครับ สถานีกลางบางซื่อหรือว่าชุมทางบางซื่อนั่นเอง เราสองคนนั่งขบวน 75 ครับ เวลา 8:45 ค่าตั๋วไปอยุธยาเนี่ยคนละ 20 บาทเท่านั้นครับ การมาสถานีกลางบางซื่อก็มีหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดง หรือจะนั่ง MRT มาลงที่สถานีบางซื่อก็ได้เช่นกันครับ โอ้ยเดี๋ยวนี้ง่ายสะดวกสบายมากๆเลยนะ คนเยอะมาก โอเค เราสองคนก็ถึงอยุธยาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ลงรถไฟรีบกิน เหนียวไก่กันก่อนนะเพราะว่าหิวมากเลยโอ้โหไม่มีเวลาเลยนะครับกว่าจะมาถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ได้เนี่ยใช้เวลาพอสมควรกันเลยทีเดียวนะตอนนี้เราก็ ด้านหลังของเราอยู่ที่สถานีครับส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นที่เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ200 บาท bicycle 60 บาทนะครับ
Bicycle
bicycle อ้าว อะไรก็ไม่รู้นะภาษาอังกฤษผมเนี่ยสอบตกตลอดนะครับได้1นะ
ภาษาไทยติ
<laughs> ภาษาไทยติดลบ
ดรอ
ติดลบ <laughs> เดี๋ยวเราข้าไปซื้อไม่ใช่ซื้อ
ไปเร็ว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 
ข้าไปเช่ามอเตอร์ไซค์กันก่อนนะ วันนี้ก็จะคนที่ขับรถไม่เป็นหรือว่ามาเป็นกลุ่มคณะนะครับก็
มีรถรับจ้างเนี่ย
รถเต่ารถตู้รถตุ๊กตุ๊กนะ
ไม่ใช่รถตุ๊ก บรรทุกค่ะ
กันจ้า
เช่ามอไซค์
อันนี้นะคะ
200มีแบบไหนบ้างคะ
200เหลือแถวนี้ค่ะ อันนี้300ถ้าเป็นนี้250จ้ะ สองคันนี้300
นี่ สองคันนี้ 300 250
จ้ะอันนั้น 250ถ้า 200
ตรงนี้ 200ตรงนี้200ก็พอเพราะว่าเราเวลาเราแป๊บเดียว
โอเค
เราเที่ยวไม่นาน 2-3 ชั่วโมง
เหมาหมดเลยไหม
เหมาหมดเลยจะดีเหรอ เอาสีอะไรอ่ะ
แล้วแต่พี่กรณ์พี่กรณ์ขับไปไหนได้ดีปะ ดีปะ
เอาคลิกสีแดงก็ได้
เนี่ย
พานเนี่ยจะใช้ได้อันนี้เข้านะ อันนี้ไว้กลับ เราตรงไปเลย ประมาณ1 กิโลกว่าๆเจอสามแยกเลี้ยวขวาวัดพนัญเชิง เที่ยววัดเชิงเสร็จ ย้อนกลับมาข้ามรางรถไฟมาเลยนะ เป็นวัดใหญ่ชัยมงคล
ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ก็อยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟเลยนะครับถ้าใครต้องการก็สามารถเช่าได้เลยนะพี่เขาก็จะบอกแต่ละจุดแต่ละจุดที่ท่าท่องเที่ยวเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะครับ เราสองคนก็เลือกราคา200 บาทน้ำมันเต็มถังครับขากลับเนี่ยก็อย่าลืมเติมน้ำมันให้เขาด้วยนะ เราเดินมาทางแพคนนี่ ทางไปแพเลี้ยงปลา แล้วก็มีศาลเจ้าด้วย อ๋อโห มีศาลเจ้าด้วย อ๋อตรงนี้เป็นท่าน้ำ นี่ อ๋อตรงนี้คือเรือชอบล่มเหรอ
เพราะว่า น้ำมันเชี่ยวไง แต่ดูอย่างนี้ดูแล้วน้ำมันไม่น่าเชี่ยวเลยเนาะ แต่ถ้ามันเป็นฤดูน้ำหลากมันก็คงใส่เนี่ยแต่สังเกตสีน้ำปะ
อืม
สีน้ำมันออกจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะ ไม่ใสนะพี่กรณ์ น้ำอ่ะ เห็นปะ
แต่ถือว่าบรรยากาศดีมากเลยนะติดแม่น้ำด้วย เดี๋ยวเราไป วัดพระนอนกันดีกว่าไป
ไม่ใช่ไปไหว้พระนอน
ไปเที่ยว
วัดโลกยะ
โลกยะเหรอ
วัดโลกเขาเรียกสั้นๆว่าวัดโลก
วัดโลกโลกยะไปเที่ยวพระนอนถ้าอยากให้พระตื่นเราก็ต้องปลุกพระ
เย่เย่
บอกนะจ๊ะว่าให้พระตื่นก่อน <laughs> ถูกระวังโดนคน ถ้าไป ไหว้พระนอน ถ้าไปไหว้พระนอนต้องปลุกพระก่อนพระจะได้ตื่นขึ้นมา
อีนรกกินหัว
เราสองคนก็นั่งรถไฟเที่ยวอยุธยากันบ่อยครับแต่ว่าไม่เคยมาเที่ยววัดพนัญเชิงกันเลยทริปนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่เราสองคนจะได้มารับชมบรรยากาศและก็มาไหว้พระทำบุญกันด้วย ก็ขอแวะเป็นที่แรกกันหน่อยครับ
สวัสดีน้องเหมียว ว้าวขนฟูเชียว <laughs> เล่นกล้องด้วยนะเราเนี่ย นะไปกันต่อ
จะไปไหน
ไปวัดพระนอน
ไปไหว้พระนอนดึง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  ยัง โอ้ย
ได้เลือดทุกทริป
นอกจากเช็คอินแล้วก็อันนี้แหละเป็นที่ยืนยันที่มาที่ไปว่าเราไปที่ไหนมา
ซื้อมาตั้งนาน
แสบอะ พยาบาลส่วนตัวของน้อง
อันไหนดอกสวย
สวยหมดค่ะ
สวยหมดเลย วันนี้คนเยอะไหมครับคนเยอะนะ
จ้าเยอะค่ะขอบคุณ
ปกติแล้วคนเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยมีแต่เสาร์อาทิตย์จะเยอะ
ไม่ค่อยมี อ๋อ
โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอถูกสามตัวก็พอ
เอาสองตัวก็พอแล้วสามตัวเยอะไป
ด้านหน้ามีค่ะเสี่ยงโชคได้เลย
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณครับ
วันนี้หลายที่เดี๋ยวจะรู้จะเอาเลขอะไร สวยไหมคะ
สวย นี่คือครั้งที่สองนะครับที่มาวัดพระนอนนะก็
มันไม่ใช่ชื่อวัดพระนอนพี่กรณ์
ใช่แต่ว่าพระยังเป็นรูปทรงของพระนอนอยู่พี่กรณ์ก็ ชอบเรียกเป็นพระนอนไปมันง่ายดี
อ๋อแต่จริงๆแล้วก็คือเรียกว่าวัดโลกยะ
โลกยะสุธาราม
สุทธาราม เออเขาเรียกอย่างวัดโลกยะสุทธาราม
วันที่เรามาที่เนี่ยครั้งแรกอ่ะก็คือมันเป็นช่วงโควิดนะ
เออใช่
ช่วงโควิดตอนนี้หายแล้วแล้วก็กลับมา
เดี๋ยวตอนนี้คางดำจะมาแทน
สวยตรงนี้ไม่มีเช่าชุดไทยหรอเมื่อก่อนี
ไม่ม
ที่นี่ไม่มีนะ
ไม่มีที่นี่ไม่เคยมี
วัดโลกยะไม่มีชุดไทยนะครับ
ไม่มี
ชุดไทยก็จะอยู่ที่ไหน
วัดชัยวัดพระธาตุวัดพระมหาธาตุอะไรสัก
เดี๋ยวเราไปวัดชัยแล้วกันนะไปเช่าชุดไทยที่นั่นอันนี้ขอไหว้พระก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ไป นี่โอ้ใหญ่โตมากเลยทุกคนเลย ใหญ่มากเลยใหญ่มากเลย
ใครมาเที่ยวอยุธยาแล้วอย่าลืมมาวัดแห่งนี้นะครับที่เนี่ยบอกได้คำเดียวครับว่าสุดยอดมากๆเลยอย่าลืมมาเช็คอินกันล่ะ
ว้าวใหญ่มากเลยทุกคนเลย นี่คือ ก็เป็น พระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ที่สุด ถ้าใครมาเที่ยวอยุธยานะครับถ้าเป็นไปได้ก็มาวัดที่นี่ สักครั้งหนึ่งก็ดีครับอันนี้ให้ดูบริเวณรอบๆครับ บริเวณรอบๆของเขา ก็จะมีตุกๆรับจ้างด้วยนะครับมีดอกไม้ธูปเทียนมีร้านอาหารตามสั่งด้วยครับ มีร้านอาหารตามสั่งห้องน้ำอยู่ตรงนู้นครับตรงฝ่าเท้าของ องค์พระนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ นี่ตรงนั้นก็จะเป็น นี่เฉาก๊วยขายด้วยนะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ครับแล้วก็มีจุด ของชำร่วยของไหว้ต่างๆครับ อันนี้คือบริเวณเขา รวมๆครับตรงนี้ด้านหลังก็เป็นสถานที่โบราณสถานครับอันนี้ก็คือด้านหลังของ พระพุทธรูปนะครับแล้วก็ตรงนี้เราที่เคยมาเราจะจำไม่ได้แล้วรายละเอียดของเขาเป็นยังไง
แต่รู้แค่ว่าพระพุทธรูปที่อยู่ตรงเบื้องหน้าพี่กรณ์เนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นนอนเนี่ยเขาเรียกว่า ปางไสยาสน์
เหรอ
พระพุทธรูปปางสายญาติ
นี่ก็คือบริเวณ ด้านหลังของพระพุทธรูปนะครับ
สังเกตไหมว่าที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นวัดนะเว้ยพี่กรณ์หมายถึงว่าแบบทุกอย่างเลยอะที่เนี่ยเขาเรียกเป็นวัดเป็นวัดแต่มันไม่ได้เป็นวัดที่แบบอยู่ในยุคปัจจุบันของเราไม่ได้มีอุโบสถไม่ได้มีหลังคาคุ้มแล้วแบบมีเนื้อที่บริเวณที่แบบล้อมรอบเลยนะ
อ่ะ
แต่อันนี้คือแค่แบบเป็นเจดีย์อย่างเงี้ยเห็นปะอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าเป็นวัดแล้วอะ
อืม อืม
เออสมัยก่อนเขาทำไมเขาถึงเรียกแบบนี้ว่าเป็นวัดวะ แล้วทำไมสมัยเราเขาถึงเรียกอย่างนี้ว่าเป็นวัดด้วยเออ
อืม
เออนะ
อ่ะอย่าไปรู้เลยนะ
เออปวดหัว
รู้มากปวดหัว <laughs>
ยังไงเอ่ยทางพลาดเหรอ
มันจะให้ผมแต่งทาส <laughs> จะให้ฉันแต่งทาสเหรอ
อยากให้มันแต่งผ้าอะพี่ผ้าผู้ชายสมัยก่อน
การมาเที่ยวอยุธยาโดยรถไฟครับเช้าเย็นกลับแบบนี้ก็ต้องทำเวลากันหน่อยครับเราก็ต้องรีบมาที่นี่วัดไชยวัฒนารามเพื่อที่จะมาแต่งชุดไทยครับ แต่แฟนของผมเนี่ยไม่อยากเป็นเหมือนคนอื่นครับไม่อยากให้ผมเนี่ยแต่งหล่อเหมือนคนอื่นเขาอยากให้ผมเนี่ยลองแต่งชุดทาสดูบ้างเพื่อให้เป็นทริปแห่งความทรงจำระหว่างเราสองคนครับอ่ะก็ต้องยอมเขาละครับ
อ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วโอ้โห
ใช่ไหม
แรดน่าดูเลยทัวร์ <laughs> อ๋อสวยสวยสวย อ่ะ
ไปใส่ค่าเข้ากัน
อ่ะ เปิดเท่าไหร่
ไม่รู้
10 บาท
เอาผิดว่าไม่แบงค์20ประมาณเขาจะได้ไม่ต้องสอบเรา
คนละ10 บาทนะทุกคนนะ
คนละ10 บาท
หน้าตาตั๋วเขายังเหมือนเดิมก็จะเป็นแบบนี้สีฟ้า โอเค ไปถ่ายรูปกัน
เก็บไปซอกนมก่อน
ไปถ่ายรูปกัน
อ้าวไม่น่าเอาร่มมาเลย
อ้าวตรงนี้ มีร่มอ่ะ
ลืมไปว่ามีร่มแต่มันไม่เข้าเซ็ตแต่ร่มมันไม่เข้ากับชุดฉันเลยว่ะ
<laughs> ร่มสวยออก
เหนือสิ่งอื่นใดคนว่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะอยู่
เดินนำไป
ที่นี่กันนานๆเลย
อุ้ยน่ารักจังเลย เออ ไม่ใช่นี่นะ
อ้าวคุณก็หันไปยิ้มเมื่อกี้
<laughs> โอเคเดี๋ยวหามุมเหมาะๆสวยๆหน่อย
นี่ได้ไหม
เออ
มุมแรก
เนี่ยติดตรงนี้พอดี ต้องไปตรงริมน้ำหน่อย จะได้ติดไกลๆ
ได้เพลาแล้ว ข้าจะต้องไปรอคุณพี่ที่ท่าน้ำ ตรงฝั่งกันโน้น เจ้าไอ้เจิด เจ้าจงตามมารักษาความปลอดภัยให้กับข้าเถิด
ขอรับนายหญิง
เร็วๆ ไอ้เจิด
อ๋อผมลืมครับว่าจะกางร่มให้
บังอาจยิ่งนักนะเจ้าจี้ ข้าจะให้คุณพี่ประหารเจ้าบังอาจจับเนื้อต้องตัวข้าหรือ
และแล้วก็ได้รูปสมใจครับ เอาไว้เป็นที่ระลึกถึงว่าชาติหน้าชาตินี้ชาติไหน ผมก็กลัวเมียครับ
ถ้าเราจะทำให้เราใส่ชุดไทยแล้วสวยนะคะ ก็คือเรามีเทคนิคค่ะ สบายเราต้องปลิว เราต้องพริ้วค่ะ แล้วก็กดรัวชัตเตอร์เลยค่ะ
รัวๆใช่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 
เพราะว่าลมมันไม่เป็นใจ
ประมาณนี้นะมีเทคนิคอะไรอีกไหม
ลมมันไม่เป็นใจ เทคนิคอะไรอีกไหมหรอ
โอ้โหหลีกหนีผู้คนพยายามอย่าให้มีผู้คนจะดีที่สุดเพราะถ้ามีผู้คนเนี่ยมันจะแย่งซีนเรา
ใช่ค่ะต้องถ่าย
มันจะแย่งซีน
ก็คือโหใส่ชุดขนาดนี้โอกาสนานๆทีเราจะไปให้เขาติดไปติดคนอื่นทำไมอะ
นะ มันก็ต้องหลีกหนีผู้คนหน่อยเนาะพยายามอย่าติดผู้คนหาคนน้อยๆมุมน้อยๆถึงแม้ว่าคนมันจะเยอะแต่เราก็ต้องหามุมที่ไม่ค่อยมีคนเช่นตรงเนี้ยเนี่ยตามกำแพงหรือ
ใช่ปะ ต้องหาคนน้อยๆหน่อย หลื
เป็น
บไหล
คานอะไรก็ได้แล้วแต่
แต่เขามีคำถามอยากจะถามคนที่มาดูช่อง PK Travel for you วันนี้หนูสวยไหมคะ
เฮ้อ
ก็พี่กรณ์ไม่ชมหนูเลยอ่ะ
สวยจ้าสวยจริงๆเลย
ไม่มีทริปไหนที่ไม่เลิกลาครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น่าจดจำ เป็นอีกวันหนึ่งที่เราสองคนเนี่ยมีประสบการณ์ร่วมกันครับ และตอนนี้เราก็ถึงสถานีรถไฟแล้วเพื่อเตรียมตัวจะไปกลับบ้าน ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย